โอ้ ไปเที่ยวไหนกันนะเนี่ย คนเยอะมาก เยอะกว่าปีใหม่อีกอะ คือแบบ
โดนเลื่อนไฟลต์แบบนี้ก็เซ็งสิ เซ็งมาก เจ็ทสตาร์ ทำฉันได้นะ
ไปนะ บ๊ายบาย
กินข้าวก็แล้ว เดินเล่นก็แล้ว หกชั่วโมงมันนานมากนะ เลื่อนมาได้เนาะ เจ็ทสตาร์
ทริปล่าช้า เที่ยวบินล่าช้า
เจ็ดโมงครึ่งแล้วยังอยู่บนเครื่องอยู่เลย ยังไม่ถึงสิงคโปร์เลย
สนามถึงสิงคโปร์แล้ว ตอนนี้เรากำลังจะ เอ่อ ไปจุดผ่านเข้าเมืองสิงคโปร์นะคะ เราจะเข้าช่องอัตโนมัติอะค่ะ ตอนนี้ถึงสนามบินชางงีแล้วนะคะ เราอยู่ที่ Terminal สี่ กำลังจะมาต่อรถบัสเพื่อไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที ที่ Terminal สาม เราก็จะขึ้นที่ตรงนี้เลยเนี่ยค่ะ อ่า รอตรงนี้ เดี๋ยวรถบัสจะมา นี้รถบัสมาแล้วนะคะ จาก Terminal สี่ ไป Terminal สาม ค่ะ เราก็จะขึ้นรถบัสแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปที่พักกัน เราถึงสิงคโปร์แล้ว อันนี้เราจะลงที่ Terminal สาม ป้าย เอ็ม อาร์ ที ลงแล้ว เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนออกเลย exit ออกเลย ตอนนี้ถึงสิงคโปร์แล้วนะคะ นั่งรถไฟฟ้าจากสนามบินมาต่อมาหลายสายแล้ว ตอนนี้จะไปนั่งรถบัสบ้างแล้ว เออเรากำลังจะขึ้นรถบัสเพื่อไปที่พักกัน เวลาขึ้นขึ้นด้านหน้านะคะ แล้วก็แตะบัตรนี้